สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมดอลล่าร์นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ มา ตามตัวดีนะครับ มาตามหวยมาหาโชคหาลาภไปฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ หมองใดมีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับ หมองใดมีหวยเด็ดๆนะครับ ที่สิเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ ผมก็สิไปหามาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมนะครับเนาะนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ที่ตรงที่แบบว่าเป็นอ่า วัดของปู่นิรนามนะครับ ผม เพิ่นให้นามแบบนี้นะครับ ผมก็มากับเจ๊แดงนะครับ ตอนนี้เจ๊แดงกำลังเลือกลอตเตอรี่อยู่นะครับ พี่น้องครับ เพิ่นก็ให้ถ่ายบรรยากาศได้นะครับ แต่ว่า บ่ต้องถ่ายตอนทำพิธีว่าซั่นนะครับ เดี๋ยวคันได้ตัวเลขจั่งใดนะครับก็สิเอามาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็สิ เอ่อเบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับ นี่ครับคือบรรยากาศ ตรงนะครับ หลังศาลาหลังกุฏิเพิ่นนะครับ ครับ ผู้ใดนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวเราสิย่างเบิ่งรอบๆกันจักหน่อยหนึ่งนะครับ ช่วงที่รอตัวเลขนะครับผมครับเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งว่าเจ๊แดงเพิ่นซื้อตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
สี่หก
นี่ครับ
สี่เก้า
เพิ่นกำลังเบิ่งแผงลอตเตอรี่กันอยู่
ซื้อแล้วนี่
ซื้อตัวใดครับ
แต่แต่ห้าแปดแปดห้ายังบ่ได้ จะซื้อแปดห้าห้าแปด
สองห้าแปด
บนล่าง
ครับ
ซื้อแล้ว
ครับ อันนี้คือหวยที่เจ๊แดงเพิ่นซื้อเนาะพี่น้องเนาะ
ห้าแปด
นะครับผม
อยากได้แปดห้านำแต่บ่มีแผงนี่เบิดแล้ว
ป้าซื้อตัวใดป้า ป้าซื้อตัวใด
ยังบ่ทันได้ซื้อ ท่านละซื้อท่านละซื้อเลยครับ
<laughs> บ่ได้ซื้อบ่
เบิ่งกัน มักสี่สามสี่แปด
นี่ครับ
สี่สามงามสี่แปด
ห้าเจ็ด
สี่แปดก็ซื้อไว้แล้ว
ห้าเจ็ดค่ะแม่ แม่เอาจักใบค่ะ มันมีชุดหนึ่งใบสองใบ อย่างละใบเอาสองใบเนาะ
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวพวกเราสิย่างเบิ่งบรรยากาศกันก่อนจักหน่อยหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจั่ง
หาบ่ยังดอกแม่ยังแต่เจ็ดสี่เจ็ดหกยังใบหนึ่งค่ะ
รอช่วงที่เพิ่นทำพิธีนะครับ หลังจากเพิ่นทำพิธีเสร็จแล้วนะครับก็
จ้ามีสองใบมีเจ็ดหกใบหนึ่งแม่เอา
สิเอาตัวเลขนะครับมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายทำตอนเฮ็ดพิธีเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ บ่ละเมิดกฎของเพิ่นนะครับผม นี่ครับผมครับเดี๋ยวจะไปถามข้อมูลกับเจ๊แดงนะครับ เพราะว่าเพิ่นเข้าไปคุยกับพระอาจารย์มานะครับ ไปคุยกับพระอาจารย์ว่าจั่งใดครับ
เจ๊แดงคุยกับพระอาจารย์แล้วเพิ่นว่าถ่ายได้เอาบรรยากาศไว้ให้เพิ่นแต่ว่าบ่ให้
ครับ
ลงพระนิรนามอืม
อ๋อ
ถ่ายรอบนอกเพิ่นสิสร้าง
ครับ
ปู่ชีปะขาวตาเดียวร่วมสร้างนำกันถ้ามีโชคมีลาภเนาะ
อ๋อครับผม
อืมเดี๋ยวเพิ่นไปสันข้าวอยู่
ครับ
เราก็ไปรับพรนำเพิ่นแล้วล่ะ
ครับ
ตักบาตรนำเพิ่นแล้ว เตรียมอาหารตั้งแต่ตีห้าพู้น
อันนี้ก็
ตั้งใจมาทำบุญว่าเพิ่นบ่ให้ถ่าย
ครับ
มาฮอดแล้วเพิ่นให้ถ่ายอยู่
อ๋อ เพิ่นให้ถ่ายบรรยากาศรอบๆเนาะครับเนาะ
จ้าจ้าแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายสิเบิ่ง
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายช่วงทำพิธีแม่นบ่ครับ
ปู่นิรนามเพิ่นสิมีคนยกป้ายอยู่
อ๋อ สิมีคนยกป้ายนะครับผม ครับผม อันนี้ก็คือฟังข้อมูลจากเจ๊แดงนะครับ ก็คือเพิ่นบอกไว้ว่าถ่ายบรรยากาศรอบๆได้พี่น้องนะครับ แต่บ่ให้ถ่ายช่วงที่ทำพิธีนะครับผม เพิ่นสิเอาตัวเลขมาฝากเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆช่วงนี้นะครับถ่ายอยู่ครับ
แล้วมีคนมาขายอยู่ มีคนมาขายปกติ
นี่ครับ
ขายยา
นี่คือบรรยากาศรอบๆ อันนี้เอาเป็นส่วนหนึ่งก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คนหลายหลายพี่น้องมื้อนี้นะครับผม
ลอตเตอรี่ก่อน
ครับผม เดี๋ยวไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ว่าซั่นเจ๊แดงเพิ่นว่า
ว่า มื้อนี้เฮาฟ้าวหลายเฮาฟ้าวน้ำตัวหลายเฮาบ่ใส่ฮอด
นี่ครับ
คุ้มบ่คุ้มฮอดหน้าบ่ใส่ฮอด
นี่ครับคือบรรยากาศนะครับผม นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ คนหลายครับพี่น้อง แผงลอตเตอรี่ก็หลายครับ นี่ครับ แผงลอตเตอรี่ก็หลาย
คนก็หลายหลายรถก็หลาย
นี่ครับ
ก็ลอยขั้นบ่
ลอตเตอรี่แผงใดนะครับ เจ๊แดงเข้าไปเบิ่งหมดพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งดูว่าเพิ่นซื้อตัวใดอีกนะครับผม
เบิดแล้วเขาเจ้ามาเอาว่าหั่นบ่ บ่ อ๋อ
เพิ่นนำหาแปดห้าห้าแปดครับพี่น้องเดี๋ยว อันนี้คือหวยเจ๊แดงเนาะพี่น้องเนาะ
นำหาแปดห้าห้าแปดบ่ได้ได้แต่ห้าแปดจักใบ
ครับ นี่ครับ หมดละครับแปดห้าห้าแปด บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้มาจากไสเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ
มีที่มาอยู่ มีที่มาอยู่
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็มี เอ่อ ญาติโยมเพิ่นกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาหลายนะครับผมก็มีของขายหลาย เป็นวัดของปู่นิรนามนะครับเพิ่นให้นามแบบนั้น นะครับเดี๋ยวเราก็สิรอฟังตัวเลขนะครับว่าเป็นตัวใด ครับ
สร้างผู้ตาไว้นี่ นี่นี่นี่
อ๋อนี่ครับผม เพิ่นบอกว่าสิสร้างปู่ตาไว้หม้องนี้นะครับผมเดี๋ยว ให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่ง นี่ครับผม เพิ่นสิสร้างปู่ตาไว้หม้องนี้นะครับผม ช่วงนี้นะครับคนก็พากันหลั่งเข้ามาเรื่อยๆเนาะพี่น้องนะครับก็บ่ขาดสายดอก มากันหลายนะครับ บ่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านขายเนาะพี่น้องอันนี้คือบรรยากาศนะครับช่วงที่เรารอ ฟังตัวเลขนะครับผมครับสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะช่องดอลล่า ชาแนลนะครับฝากไว้อีกจักช่องแน่นะครับผมเอาไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับผมนี่คือ บรรยากาศทั่วๆไป เดี๋ยวคันได้ตัวเลขจั่งใดนะครับก็สิเอามาลงให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งทันทีนะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราก็รอตัวเลขกันก่อนนะครับเพราะว่าหลวงปู่นะครับเพิ่นกำลังฉันข้าวอยู่นะครับผมบ่รู้ว่าเพิ่นสิปล่อยจักโมงเนาะพี่น้องเนาะนะครับปล่อยจักโมงก็สิท่านะครับผมเอามาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับก็เบิ่งบรรยากาศกันไปพลางๆก่อนเนาะครับเนาะคุณแม่มานี่จักเทื่อแล้วครับผม
มาเทื่อที่สองแล้วจ้ะ
ไอ้งวดก่อนนี่เพิ่นให้ถูกบ่ครับได้ยินข่าวบ่
จ้า ได้ยินข่าวอยู่ค่ะ
เพิ่นว่าจั่งใดครับผม
เพิ่นให้อยู่ อั่น หม้อง อั่น ผ้าป่า
อ๋อเพิ่นให้ตัวใดครับผม
ห้าสามแปดจ้ะ
สามห้าสามแปดตรงๆบ่ครับ
จ้า
อ๋อห้าสามแปดตรงๆบัดนี้
จ้า
งวดนี้เพิ่นก็เลยสิให้อีกบ่ครับเนี่ย
จ้า เพิ่นเลยสิให้อีกมื้อนี้
อ๋อครับมื้อนี้เนาะครับเนาะ
จ้า รอเพิ่นฉันข้าวอยู่
ครับผมโอ้ตอนนี้รอเพิ่นฉันข้าวอยู่
จ้า จ้า
ครับไอ้จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะคุณแม่เนาะ
เพิ่นย่างออกมาเพิ่นย่างออกมาจาก
บอกก่อนอันนั้นบอกก่อนว่าเพิ่นบิณฑบาตมา
อั่น อืม
ครับ
ย่างออกมาเพิ่นสิมาอั่น
บัดนี้อั่น
เพิ่นสิมา อั่น อั่น รับผ้าป่า
เออ เออ
ครับ
บัดนี้ยายนั่นเลยนั่นเหรียญเลยเลยไปบูชาเหรียญนั่นปู่พิบูลรักษ์
เอาเหรียญให้เพิ่นเออ อืม
ครับ
เพิ่นเลยเห็นอยู่ในเหรียญนั่นห้าสามแปด เพิ่นเลยว่า อั่น
อ๋อครับ
ไสมาเบิ่งเบอร์มัน
บาดนี้บาดนี้พวก
มันมันสิมีบาร์โคดนั่นนะ
อืม
ครับ
มีเบอร์
บาร์โคดอืม
บาท บาทผู้ใดนั่นมาเบิ่งบ่แม่นห้าสามแปดมันเป็นตัวใหม่แต่ว่าเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเป็นห้าสามแปดแม่น
เป็นตัวใหม่ ก็เลยมาโสกันอยู่
ครับ
อืม
อั่น มื้อนั่นล่ะมื้อเรา
คนก็ถูกกันหลายเลยบ่ครับงวดเมื่อกี้นี้
ถูกแต่ผู้คือเจ้าอยู่ในกลุ่มมันแหล้วผู้อยู่ในกลุ่มหมู่เจ้า
ถูกแต่ผู้เขาเจ้าอยู่ในกลุ่มอั่นนี้มา
อ๋อคนในกลุ่ม
เออผู้
ก็หลายอยู่
น่ะถูก
กลุ่ม เออ ผู้ใน ผู้อยู่ในกลุ่มเพิ่นบิณฑบาตมาผู้เห็นนั่นน่ะ
สร้างสร้างสร้างแขได้เท่าใดเกาะแม่หญิง
ครับ
สองแสน
สองแสน
อ๋อ
กว่า
กว่า
สองแสนกว่าถือ
อ๋อคน
เพราะว่าเพิ่นไป
เลขสามตัว
ถูกสอง
ขืน ขืนนั่นซื่อๆเดะแม่ปุ่นเพิ่นไปขืนนครพนม
อืมเพิ่นคืนที่แรกมันพันคูณพัน
เพิ่นไปขืนคน
ครับ
บัดนี้เลยหา
นครพนมซั้นเดะ เพิ่นซื้อนำเขาแล้วต่อไปไปขืนตัวพู้น
มันมัน
อืมครับ
มันคนโตเนาะ
อืม
ก็เลยนั่นแล้วเราก็ได้ซื้อได้ละแต่แม่นเรารู้จักก็สิได้นี่
ครับ
อ้อบ่รู้จักเนาะ
บัดนี้พอดียายนั่นเลยมานี่ยาย อั่น ที่ อั่น มา อั่น ยายที่ถามก่อนที่มาซื้อลอตเตอรี่คู่กันกับหมู่เรานั่นแม่นบ่ ยายที่ ที่เพิ่นเขียนให้ อั่น ก่อนที่ไปกินสมุดน่ะ
ผู้ใดผู้บ่ผู้ผู้เจ้าได้ก็ได้
เลาย่างมาแต่พู้นเลาเลย
ครับ
อืม
เว้านี่ล่ะ เลยหมู่ข้อยเลยฟังนำเลาก่อนที่เจ้าสิมา
ห้าสามแปดตรงตรงเลยเนาะ เพิ่นได้เนาะ
เจ้าเลยมาทีหลังหมู่ข้อยเลย
ครับ
อั่น นี่พอดี พอดี อั่น เจ๊จินดาก็เลยย่างมา
ครับอันนี้ก็คือข้อมูลจากญาติโยมที่เพิ่นมาทำบุญที่วัดเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวจั่งใดคันได้ตัวเลขแล้วผมก็สิเอามาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ไปเบิ่งบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องครับตอนนี้นะครับเพิ่นก็ให้ตัวเลขมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกันก็แล้วกันนะครับตัวนี้โอ้พี่น้องครับนี่ครับนี่ครับคือตัวเลขที่เพิ่นให้มาครับพี่น้อง หกสี่เก้ากับเจ็ดห้าครับพี่น้อง หกสี่เก้ากับเจ็ดห้านะพี่น้องเนาะ ชัดๆเลยครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็คือหวยของปู่นิรนามนะครับ ที่เพิ่นให้มานะครับผม ครับผมจังไดก็ขอให้พ่อพี่น้องท่านผู้ชมนะครับโชคดีถูกหวยรวยๆเฮงๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ
เน้นรู้สึกว่า
นะครับผม
เน้นหมองสีน้ำเงินนะคะสีเก่า
นี่ครับตัวเลขที่อาจารย์นิรนาม
ครับผมตัวเลขนะครับเพิ่นก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ช่องดอลล่า ชาแนลฝากไว้อีกจักช่องหนึ่งนะครับผม ครับตอนนี้ก็ ญาติโยมก็พากันจดใส่ปากกา จดใส่สมุดนะครับ บันทึกใส่โทรศัพท์ไว้ อันนี้ก็คือบรรยากาศหลังจากที่เพิ่นให้ตัวเลขแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งจะเจอครับกับเดือนสกาวเพิ่งมาโอ้ยมาแต่เช้าแล้ว
อ๋อเป็นไงมาแต่เช้า
โอ้ยมาฮอดก็มาตักบาตรทำบุญก่อน
อ๋อครับ
ตักบาตรทำบุญเสร็จก็ว่าสิไปกินข้าวบ่ทันได้กินดอก
เออ
<laughs> เพิ่นให้ตัวเลขมาแล้ว อันนี้ก็
ซื้อแล้วหมู่บ้านนี่ฟัน
บ่
ฟันไหนบอกเจ๊แดงน่ะเด้
บ่ฝันได้ตัวใดล่ะ
นั่นล่ะแต่ว่าขึ้นบอกบอกเรียกบ่ได้งวดนี้
อ๋อบ่
บอกเจ๊แดงอยู่หมู่บ้านก่อนนี่
บ่
มันมาตรงกันพอดีซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
อ๋อซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้วเรียบร้อย
อันนี้ครับ เดือนสกาวเพิ่งจะมาฮอดนะครับ
มาดูใส่เนาะค่ะนี่
เลยมาพ้อกันอยู่นี่
น้ำห้องค่ะ
ครับสำหรับตัวเลขนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมก็เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ ผมเอาไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้คือตัวเลขของปู่นิรนามนะครับ ผมที่เพิ่นให้นามมานะครับ ผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้แหล้วพี่น้องนะครับแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยๆเฮงๆกันคู่ฟูทุกคนนะครับ ผมสวัสดีครับ